สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ กรรมของคนที่หลอกใช้คุณ ไหนดูหน่อยซิว่าคุณโดนหลอกใช้เรื่องอะไรกันบ้างเนี่ยมา หลอกใช้โดยเอาอำนาจบารมีของคุณ เอาความน่าเกรงขามของคุณ เอาความร่ำรวยความสำเร็จของคุณน่ะไปใช้ประโยชน์ หลอกใช้ประโยชน์จากความเมตตาของคุณ เห็นว่าคุณเอ็นดู เห็นว่าคุณให้ก็รับมันอยู่นั่นแหละ แล้วก็วางแผนหลอกใช้ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ รับจนเคยตัวเนาะ หลอกให้คุณทำเรื่องที่มันหนักมันเหนื่อย แล้วพอสำเร็จเห็นผลเป็นอย่างมากก็เคลมว่าตัวเองมีส่วนตัวเองเป็นคนทำทั้งหมด คนอย่างนี้มีจริงนะครับ <laughs> หลอกใช้โดยอาศัยความน่าเคารพนับถือของคุณนั้นน่ะเอาไปหาผลประโยชน์ อันเนี้ยใบเนี้ยเข้ามาหลอกคุณเต็มๆเลยอะ เข้ามาทำให้คุณเนี่ย ต้องเสียหาย เสียหายทางชื่อเสียง อาจจะเสียเงินเสียทองด้วยนะ คือ ทำ เรื่องที่มันผิด ศีลธรรม ทำเรื่องที่มันผิดกฎหมาย ทำเรื่องที่มันไม่สุจริต ทำเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง หางานมาให้คุณ ทำให้คุณต้องมีมลทินมัวหมอง ทำกันอย่างนี้เลยนะ ไม่น่ารักเลยนะ มา มาดูกัน จะได้รับกรรมยังไง โอ้ย หนักเหลือเกิน ดูนะ กรรมของคนที่หลอกใช้คุณนะ เขา ต้องได้ลุย กับศัตรูกับผู้ไม่หวังดี จากทุกทิศทางเลย ไม่รู้ว่าจากไหนกันยักหนานะครับ ทั้งที่เขาสร้างขึ้นมาเอง ทั้งที่เกิดขึ้นมาโดยที่เขาไม่ได้สร้างนะครับ ผู้ไม่หวังดีศัตรูเหล่านี้นะครับ ทำให้เขาต้อง เสียเรี่ยวแรง เสียเวลาไปอย่างมากเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆคือ การเงินของเขาย่ำแย่นะครับ จ่ายเป็นจ่ายนะครับ มีแต่รายจ่ายนะ <coughs> วางแผนทำอะไร ไม่เป็นไปตามแผนเลย ผิดแผนไปหมด ผิดหวังไปหมดนะ ต่อให้วางแผนมาอย่างดีแค่ไหนมันก็ต้องมีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งอะ อย่างเช่นหวังว่าจะได้ร้อยอย่างเงี้ยมันกลับได้สักหกสิบได้สักห้าสิบอย่างเงี้ยเป็นการผิดหวังไปนะครับ เจรจาไม่มีใครเชื่อถือไม่มีใครอยากเจรจาด้วยเพราะว่าหลอกใช้ชาวบ้านเขาไปทั่วเขากลัวไปหลอกเขานะครับ <laughs> อันนี้หัวเราะไม่ออกละอันนี้ไม่หัวเราะละเขา ไม่สามารถบริหารจัดการ ชีวิตตัวเองให้สามารถมีกินมีใช้ได้อย่าง พอเพียงนะครับได้อย่างเพียงพอสิเออ แล้วก็ต้อง ทุกข์ใจนะครับ ทุกข์ทรมานจิตใจ ชีวิตประสบปัญหาชีวิตเลยแหละนะ เรื่องเงินก็ชักหน้าไม่ถึงหลังเลยนะต้องทุกข์ทรมานใจ อย่างแสนสาหัสเลยนะครับ ไม่น่าเลยเนาะ ไม่น่าทำเลย มาครับ ต้นอยากรู้ว่า คุณขยันขนาดเนี้ยคุณมีดีแล้ว ยังไปเมตตาผิดคนอย่างเงี้ย คุณพอจะมีอะไรดีๆให้คุณบ้างไหม คุณพอจะได้อะไรดีๆบ้างไหม ถ้าคุณไม่ถือสาแล้ว ถ้าคุณเลือกที่จะ move on แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไป โอ้ โอ้โห ก็ยัง มีเรื่องดีๆให้คุณอยู่เสมอเนาะ คนดีคนเก่งคนเมตตา คนทำดีมันก็ได้ดีอยู่เสมอแล้วเนาะ คุณหยิบจับอะไรคุณก็จะโดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับแล้วก็ถ้าต้องการความเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความแปลกใหม่คุณก็คิดได้ทำได้ด้วยนะ เนี่ย คุณน่ะจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ขอแค่เพียงเข้าหาด้วยความเคารพและนอบน้อมนะ อย่าว่าแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะ สังคมเพื่อน หัวหน้า คนพวกนี้ถ้าคุณเข้าหาด้วยความเคารพนอบน้อมนะครับ คำแนะนำเหรอคำชี้แนะเหรอการช่วยเหลือเหรอโอ้ยเต็มใจช่วยเลยนะครับขอแค่เข้าหาด้วยความเคารพนอบน้อมแล้วกันนะ การทะเลาะเบาะแว้ง มุมดักดักการฉะการเดือดอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้นะครับ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้ ใบนี้ นอกจากจะ เดี๋ยวนะพอใบนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณได้มากกว่าที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูอีกนะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูเพื่อน สังคม แนะนำอุปถัมภ์คุณเป็นอย่างดีเนี่ยยังไม่พอนะคุณยังจะได้ มีคนที่เก่งๆเก่งจริงๆนะครับ คนที่เก่งมากๆนะ คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาคุณนะครับ มีข้อแม้อย่างเดียวคือ เข้าหาด้วยความเคารพนอบน้อมนะครับคนเก่งคนนี้มีความสามารถหลากหลายด้านแล้วก็เก่งมากๆด้วย และอารมณ์ก็มีหลากหลายเช่นกันมาดีก็ได้ดีมาไม่ดีมาแบบขี้อวดขี้โม้ กลางอย่างนี้ก็ได้ไม่ดีเหมือนกันนะครับจะเจอ ของไม่ดีเหมือนกัน นะ ขอให้เข้าหาด้วยความเคารพนอบน้อมเท่านั้นแหละ คุณอยากรู้อะไรเขาแนะนำไม่มีกักนะครับ เขาชี้แนะแบบไม่กักเลย เพราะความเอ็นดูเพราะคุณน่ารักนะครับ เนี่ย มาขอคำแนะนำหรือคำอวยพรให้คุณนะครับสำหรับ เจ้าของคลิปนี้นะครับ ไพ่แนะนำให้คุณนะ ไพ่แนะนำว่า ไม่ต้องกังวลไปหรอก ของชิ้นใหญ่ๆ ของที่คุณอยากได้อะบ้านรถที่ดินความมั่นคงในชีวิตนะ ที่คุณอยากได้ ได้แน่ ขอแค่ มีความรับผิดชอบให้มันคู่ควรกับสิ่งที่ควรจะได้มาแล้วกันนะครับ และความอดทนเนี่ย ขอให้เป็นที่หนึ่งเลยนะครับ อย่ายอมแพ้ ขอให้ความอดทนเนี่ย มาเป็นที่หนึ่งเลย เออ แล้วก็ สำหรับใครที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีไปเช็คด้วยนะ อย่างที่ต้นจะเล่าไปต่อจากนี้นะ ช่วงขา ช่วงท้อง ช่วงหัว แล้วก็เส้นเลือดนะ ลองไปตรวจสุขภาพดูนะครับ ไปเช็คดูนะ เรื่องที่มันจบแล้วให้มันจบไปนะครับ เรื่องที่คุณโดนหลอกใช้นี่แหละ จบแล้วให้มันจบไป เสียแล้วเสียไปนะครับ พังแล้วพังไป ไม่เหมือนเดิม ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะ ว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันคือการหลอกลวงนะ จำไว้เสมอว่าทำยังไงได้อย่างนั้น คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนที่มีเมตตา คุณเป็นคนที่สำเร็จมาพอประมาณอยู่แล้วแหละ จากไพ่ที่ขึ้นนี้ก็เก่งอยู่นะ เก่งอยู่นะ แล้วก็สำเร็จมาพอประมาณแล้วนะ เพราะว่า เขามาหลอกใช้เอาความเก่งความสำเร็จของคุณทั้งนั้นเลยนะ ทำยังไงได้อย่างนั้น ทำดีต่อไปเถอะ ขยันต่อไป สิ่งดีๆรอคุณอยู่นะครับ ทำดีก็ได้ดีนั่นแหละ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณา การกด Super Thanks ให้ต้น อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่เข้ามารับชมผลงานของต้นนี่ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ทุกคอมเมนต์ที่ ให้กำลังใจต้น ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน มีคุณค่าที่สุดเลย แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ